สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan จ้า มาค่ะ นี่ คลิปประจำบ้านหรือคลิปประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะ เอานี่ สไตล์เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาเด้อค่ะ มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan หรือว่าภาษาบ้านเอื้อยเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้า มากินกาแฟดำกับ Tutaphafan ค่ะ อยู่สวนหลังบ้านจ้า มา หอมๆ จ้ะ วันนี้ก็พาหูบค่ะ พาหูบกาแฟสามเทื่อ มันฮ้อนๆ อยู่ มีแฮงได้จ้ะ หูบก็ได้ นี่ สามแล้ว วันนี้ก็ค่อยๆ จิบไปจ้ะ อากาศก็กำลังพอดีพอดีจ้ะ เพราะว่าอันเป็นอบอ้าวได้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่ำลมมาก็เป็นอากาศอันสดชื่นเด้อค่ะ จิก็บ่ติแล้วค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตอนประมาณ 5 โมงแลงเพิ่นว่า ประมาณช่วง 5 โมง 5 โมงแลงนี่ มันสิมีลมมีฝนมา เพิ่นว่า มันก็ เพราะว่ามันเป็นอากาศอบอ้าวหลายมื้อแล้วเสียจ้ะ เบิ่งดอกอันฮอร์เทนเซียเอื้อยก็ นี่ค่ะ พันฮ้อนหลายก็แดดก็ไหม้ ฟังเสียงเพิ่นนะ เป็นอันนี้เลยเด้อค่ะนี่นะ แดดก็ไหม้เด้อค่ะนี่ อย่าว่าบ่ไหม้เด้อค่ะ เบิ่งเอื้อยเฮอเบิ่งเด้อค่ะ แดดไหม้ค่ะ เพราะว่าพันฮ้อนหลาย คันพันฮ้อนแล้วสิ พันสิอัน นี่จ้ะ เนี่ย เอ้ยก็เฮอน้ำเฮอแต่เต็มที่ค่ะ แต่ก็บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ค่ะ อันนี้ก็บ่ได้ไหม้ปานใดนะค่ะ เห็นไหม ก็ยังเป็นแบบอัน เห็นไหม นี่ อันนี้ยังสีสดอยู่ อันนี้ก็ไหม้ เบิ่งนี่ค่ะ เสียดายเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นบางปีค่ะ ก็ปีนี้เพิ่นอยากฮ้อนหลายซินี่นะ ไหม้แล้วก็สีก็อันซีดลงค่ะ สีชมพู อันก็เป็นสีชมพู อันเพราะว่าโดนแสงแดดหลายซิค่ะ ก็บางปีก็ถ้าอากาศบ่ฮ้อนมันก็เป็นสีสดอยู่ไปนานเด้อค่ะ จนกว่าว่าอันจะเป็นฤดูหนาวก็จั่ง เพิ่นก็จั่งอัน คือว่าสีเพิ่นก็ยังสดอยู่ แต่อันนี้เพิ่นโดนแสงไฟแสงแดดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบอก็แห้งอะ เบอก็ปลายก็แห้งตายนี่ค่ะ นี่ ขนาดเอ้ยก็เอ้ยเฮอน้ำขนาดเด้ค่ะนี่ สู้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติบ่ติหรอก ธรรมชาติน่ะไปสู้เพิ่นก็บ่ได้ เพราะว่าแสงแดด แสงแดดแล้วก็ดอกฮอร์เทนเซียนี่เพิ่นบ่ได้เฮออยู่นำแสงแดด อันอยู่นำแสงแดด แต่ว่าบ่เฮอจ้าเกินเสียค่ะ อันนี้เพิ่นมันหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้ว เพิ่นก็เลยไหม้เลย เอาก็บ่เป็นเตอค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ยัง อันถึงน้ำไหม้ก็ยังงามอยู่ ก็เป็นสีอีกแบบหนึ่ง แต่ก็ดอกเพิ่นก็ยังอันคงทนอยู่ค่ะนี่ ดอกเพิ่นบ่ได้ร่วงง่ายๆเด้อค่ะนี่ เพิ่นถึงส่วนมากเพิ่นสิเอาไปตากแห้ง เอาไปเอ็ดอันดอกไม้ตากแห้งนี่ก็ใช้ได้ดีค่ะ คลิปนี้ก็ Tutaphafan กินกาแฟอยู่นำสวนหลังบ้าน แล้วก็เว้าเรื่องอันดอกไม้ ดอกฮอร์เทนเซีย อันโดนแดดเผาเนาะค่ะเนาะ คุยกันนำไปนำค่ะ ดื่มกาแฟกินกาแฟกันไปนำเนาะค่ะ เว้าอันม่วนๆ อันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าอันแดดเผาไปก็ดอกไม้ก็ไหม้เนาะค่ะ โดนความร้อน ลมมาพัดเย็นมีแฮง มีแฮงเสียค่ะ เอื้อยก็เลย เอื้อยก็นั่งอยู่นี่ เอื้อยก็น่ะนั่งอยู่เหิงอยู่ เบิ่งเอื้อยน่ะ เบิ่งหั้นเบิ่งนี้ เมื่อวานเอื้อยก็พาชมสวนครัวเอื้อยแล้วเด้อค่ะ สวนครัวแบบกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักแบบของอันสไตล์เอื้อย Tutaphafan ก็มีผักอีตู่ มีอันเบอร์อันเตอสัน บ่แม่นเบอร์กะเพราเด้อค่ะ เบอร์โหระพา เบอร์โหระพา ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ มีขิง มีอันว่านไฟขมิ้นขึ้นแม่นบ่ ก็มันก็ เอื้อยก็โชว์ให้เบิ่งแล้ว ที่มีแต่ว่าผักชีลาวเอามาปลูกแล้วเพิ่นเลยไปแยกใส่กระถางอันลงดิน เพราะว่าเอาไปลงดิน เพราะว่าอันบ่ขึ้น ขึ้นแต่ว่าเป็นยอดหมดเลยค่ะ ก็เลยอันบ่ได้กินพันปีนี้ ก็ต้องเป็นปีหน้าแล้วค่ะ แล้วก็อันตัวใดเอื้อยก็เบิ่ง เอื้อยก็ถ่ายลงค่ะ เมื่อวานนี้ก็เบิ่งอยู่นำสวนกระจุกกระจิกตามภาษาสไตล์เอื้อยนี่บ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้าเรื่องอันดอกไม้ อันนี้ก็ดอก จ้ะ ก็บ่เป็นเตอค่ะเนาะ พันก็ เอื้อยก็บ่ได้ตัดพันดอกค่ะ เพราะว่าพันก็ยังงามอยู่ ถึงว่าไฟพันอันแสงแดดน่ะเผาพันก็สีพันก็ตกลงนี่ อันนี้สีที่ว่าพันยังบ่ได้โดนแสงแดดเยอะ อันนี้ก็โดนแสงแดดเยอะ ก็เป็นสีอันชมพูแก่เนาะค่ะเนาะ ก็งามไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าน่ะเบิ่งแบบอัน แบบว่าอันแบบธรรมชาติคลาสสิก ก็เอื้อยก็น่ะถิ่มพันไว้แบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าพันก็ยัง ดอกมันก็ยังเต็มต้นหนึ่งค่ะเนี่ย หมดเลยนี่ค่ะ พุ่มนี้พุ่มโน้นไปทางโน้นทางหน้าอีกก็เต็มนะ เอื้อยก็ถิ่มพันไว้จนว่าอัน คันมันว่าอันพันเหี่ยวพันเตอพุ้น เอื้อยจั่งตัดออก คำอันนี้พันยังสดชื่นอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเอื้อยก็เฮอน้ำเต็มที่เนาะ แต่ว่าโดนแสงแดดเยอะไปเท่านั้นล่ะ โดนแดดเผาก็เลยอันกลายอันสีก็เลยกลายจากสีชมพูมาเป็นสีชมพูแก่เนาะ เอื้อยว่า อันนี้ก็สีชมพูแก่แล้ววะ ที่ก็เป็นสีชมพูอยู่ แต่ว่าเป็นสีชมพูอันอีกแบบหนึ่งนี่ค่ะ เอา อันนี้ก็อันปัญหาของโลกร้อนเนาะ เอื้อยว่าเนาะ เอา บัดนี้ก็ส่ำนี้ก่อนบ่ค่ะเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า